อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของสแปนที่ยกระดับไว้แล้วนะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดห้า นะครับวันนี้เราจะมาทำการอัปเดตสัญญาที่ สามขีดห้า กันนะครับทุกท่านว่าตอนนี้เขาทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับมีความคืบหน้าไปถึงไหนเดี๋ยววันนี้เราจะมา เยี่ยมชมกันนะครับในวิดีโอที่ผมจะทำการอัปเดตให้ทุกท่านดูนะครับ วันนี้เราจะเริ่มออกเดินทางจากตัวสถานีนครราชสีมานะครับผมซึ่งจะทำการออกเดินทางด้วยรถท้องถิ่นนะครับขบวนที่สองสามสี่นะครับรถ ที่มาจากสุรินทร์นะครับเดินทางไปที่กรุงเทพหัวลำโพงนะครับทุกท่านเนี่ยครับ โดยรถไฟก็จะออกช่วงเวลาแปดโมงนะครับ ยี่สิบสามนาทีโดยประมาณนะครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้รถไฟก็เริ่มออกเดินทางนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับไปดูความคืบหน้ากันนะครับว่าตอนนี้เขามีความคืบหน้าไปถึงไหนกันแล้วนะครับทุกท่าน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบริเวณหลังตลาดร้อยปีเมืองนานะครับก็จะสังเกตเห็นว่าทางผู้รับเหมาก็ทำการเคลียร์พื้นที่ไว้นะครับแล้วก็มีบางส่วนนะครับที่ เจาะเสาเข็มไปแล้วเรียบร้อยนะครับแต่ว่าก็คือยังไม่ได้ขุดทำ เป็น footing นะครับทุกท่านเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีอุปกรณ์วางไว้แล้วครับก็จะประมาณนี้นะครับตอนนี้ก็คือเหมือนผู้รับเหมานะครับ จะไปทำงานกันตรงบริเวณ ตึกสีเหลืองแดงนะครับใกล้ๆกับตรงบริเวณถนนสืบสิริมากกว่านะครับตอนนี้ก็คือกำลังดำเนินการหล่อเสาอยู่ครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่า ตอนนี้นะครับอุปกรณ์ขุดเจาะเสาเข็มนะครับก็ทำการวางไว้ตรงนี้แล้วครับ เนี่ยครับตรงบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหลังสวนภูมิรักษ์นะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ทำ footing กันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนี้ก็คือเหลือแค่หล่อเสาเพิ่มขนาดความสูงอย่างเดียวครับทุกท่านเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็ดำเนินการเสร็จมาแล้วเสาหนึ่งนะครับอีกเสาหนึ่งก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ตึกเหลืองแดงตรงนี้นะครับในอนาคตก็น่าจะโดนรื้อถอนออกนะครับเพราะว่าอยู่ในแนวเขตพอดีครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะข้ามถนนสืบสิริแล้วครับทุกท่านแล้วก็จะข้ามไปฝั่งหน้าบริเวณโรงเบียร์ตะวันแดงนะครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็หล่อเสาต่อหม้อไว้รอได้แล้วครับฝั่งหนึ่ง ห้าเสาแล้วครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเคลียร์พื้นที่หน้าดินอยู่นะครับเดี๋ยวในอนาคตก็น่าจะมีการทำงานเพิ่มนะครับ อันนี้คือสะพานสีมาธานีนะครับเราก็จะข้ามสะพานสีมาธานีมานะครับก็มาถึงตรงบริเวณ อาคารพาณิชย์หกสิบคูหาเดิมนะครับตอนนี้ก็รื้อถอนออกแล้วนะครับกำลังทำงานเสาเข็มอยู่ครับ เดี๋ยวในอนาคตก็คงจะเห็น footing แล้วก็เห็นเสาต่อหม้อขึ้นมานะครับทุกท่าน เนี่ยครับ อพอเลยตรงจุดตัดตรงนี้มาก็หลังจากนี้ก็มีการหล่อเสาต่อหม้อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็ มีเสาต่อหม้อเรียงกันแบบยาวๆเลยครับยาวแบบนี้ไปจนถึงบริเวณเกือบจะถึงสะพานสามแยกปักซึ่งจะ อยู่ข้างหน้าเลยครับทุกท่านเนี่ยครับก็มีความคืบหน้ายาวๆเลยครับจุดนี้ก็คือเขาทำเสร็จมาตั้งนานแล้วล่ะครับทุกท่านสำหรับ เสาต่อหม้อตรงบริเวณนี้เนาะ ตรงข้างหน้าก็จะเป็นสะพานข้ามถนน สามแยกปักนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีการเว้นว่างพื้นที่ไว้นะครับในอนาคตก็จะสร้างชุดโครงสร้างแบบคานยื่นสมดุลนะครับตอนนี้ก็ มีแค่การเคลียร์พื้นที่ไว้เล็กน้อยนะครับแต่ว่ายังไม่ได้มีการมาทำงานเสาเข็มตรงช่วงนี้นะครับทุกท่าน จะสังเกตเห็นว่านะครับตอนนี้ launcher ก็เริ่มต่อ span นะครับมาจนถึงชุมชนสวนพริกไทยแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าตอนนี้เขาต่อ span ไปได้แล้วทั้งหมดกี่ตัวนะครับสำหรับความคืบหน้าช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เท่าที่ไล่เช็คดูนะครับตอนนี้ก็คือต่อมาได้แล้วทั้งหมดยี่สิบห้า span ด้วยกันนะครับส่วนตัวที่ยี่สิบหกตอนนี้ก็ กำลังนำขึ้นต่อนะครับทุกท่าน ก็จะเป็นความคืบหน้าของช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นระยะทางตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดร้อยเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่าน ก็สำหรับเสาต่อหม้อนะครับก็จะมาสุดอยู่ตรงนี้พอดีนะครับตอนนี้ก็จุดหลังจากนี้ก็เหลือรอแบบใหม่นะครับซึ่งทำการปรับแบบนะครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คงจะ ทราบข้อมูลของการปรับแบบแล้วครับเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งนะครับทุกท่านเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพิ่มนะครับ แต่รู้แค่ว่าช่วงจุดนี้นะครับเขาจะทำการเปลี่ยนจากแนวเดิมก็คือเป็นทางระดับดินนะครับเป็นทางยกระดับทั้งระบบเลยนะครับทุกท่านก็จะยาวไปเชื่อมจนถึงตรง บริเวณสัญญาที่สามขีดสี่ที่ทำมาลงไว้ตรงบริเวณ เลยสถานีโคกกรวดมานะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีแค่การ เคลียร์หน้าดินไว้เฉยนะครับซึ่งอันนี้ก็เคลียร์ไว้เป็นปีแล้วครับท่านยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่ามันก็เขาก็มีการมา เคลียร์เรื่อยๆนะครับก็เลยทำให้หญ้าตรงบริเวณนี้ไม่ค่อยเกิดเท่าไหร่นะครับก็จะเคลียร์มาสุดแค่ถึง ตรงบริเวณนี้นะครับท่านแล้วก็จะเว้นว่างไว้ประมาณสักหกร้อยเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็จะไปเคลียร์กันอีกทีหนึ่งตรงบริเวณ ทางที่จะเดินทางไปถึงตรงสถานีภูเขาลาดนะครับเนี่ยครับตอนนี้ก็จะเว้นไว้ประมาณช่วง สักหกร้อยเมตรโดยประมาณนะครับตามที่ผมพูดนะครับแล้วหลังจากนั้นพอเลยจุดตัดรถไฟตรงนี้ครับผม เส้นทางก็จะเริ่มเคลียร์อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เขาก็เริ่มเคลียร์แบบนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะเคลียร์ยาวไปจนถึงตัวสถานีภูเขาราชเลยครับทุกท่านซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการทำอะไรเพิ่มนะครับมีแค่การเคลียร์ไว้อย่างนี้เฉยๆนะครับทุกท่าน บล็อกสี่เหลี่ยมที่ทุกท่านมองเห็นนะครับเท่าที่ผมดูในคลิปของทางผู้รับเหมานะครับอันนี้ก็คือมันเป็น ตัวบล็อกสื่อสารนะครับของรถไฟความเร็วสูงนะครับ เนี่ยครับก็จะสร้างไว้ตรงนี้พอดีนะครับส่วนตรงข้างหน้าใกล้ๆเสาแรงสูงตรงนั้นก็จะเป็น traction substation นะครับซึ่งจะเป็นระบบจ่ายไฟนะครับให้ รถไฟความเร็วสูงนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าช่วงออกจากสถานีภูเขาราชไปก็ยังมีการเคลียร์พื้นที่ไว้อยู่ครับทุกท่าน ก็จะเคลียร์ไปสุดจนถึงบริเวณโรงหล่อ segment ตรงบริเวณข้างหน้าตรงนั้นนะครับ แล้วก็ถึงจะไม่ได้มีการเคลียร์ต่อนะครับเนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็มาเคลียร์เส้นทางไว้อยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีการนำหินกรวดอะไรพวกนี้นะครับมาบดอัดเส้นทางนะครับเพื่อทำเป็นทางบริการให้รถ ก่อสร้างนะครับเดินทางเข้ามานะครับเนี่ยครับก็จะมีการเคลียร์ไว้คร่าวๆเฉยๆนะครับทุกท่าน ส่วนบริเวณที่มีสังกะสีนะครับล้อมไว้อยู่ตรงนี้นะครับที่มีเสากำลังหล่อขึ้นตรงนั้นนะครับก็จะเป็น ตรงบริเวณ traction substation นะครับก็จะเป็น แหล่งจ่ายไฟนะครับให้กับรถไฟความเร็วสูงในอนาคตนะครับทุกท่านซึ่งจะอยู่ใกล้ๆตัวเสาไฟฟ้าแรงสูงเลยครับในอนาคตก็น่าจะดึงไฟจากจุดนี้แหละครับแล้วก็ แปลงไฟลงมาแล้วก็เป็นระบบจ่ายไฟให้รถไฟความเร็วสูงนะครับเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวตรงบริเวณข้างหน้าที่เรามองเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงหล่อ segment ของ สามขีดห้า นะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะครับก็ทำการหล่อ segment นะครับไว้รอเยอะแยะเลยครับทุกท่านนะครับรอแค่ว่า ทาง launcher พร้อมที่จะยกนะครับตรงนี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟให้อย่างเดียวเลยครับทุกท่านนะครับถือว่ามีพร้อมมากนะครับสำหรับตัว segment นะครับมีเยอะมากครับผม เนี่ยครับก็มาสิ้นสุดแค่ตรงบริเวณตรงนี้นะครับเท่าที่เห็นการเคลียร์พื้นที่นะครับหลังจากนี้ก็ มีแต่ป่าหญ้าแล้วครับท่านยังไม่ได้มีการทำอะไรต่อนะครับหลังจากนี้นะครับก็ต้องรอดูภายในต้นปีหน้านะครับท่านน่าจะเห็นความคืบหน้าเยอะกว่านี้นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้นะครับ แต่ก่อนนะครับก็คือเขาจะทำเป็นทางระดับดินนะครับก็จะสังเกตเห็นว่ามันมีร่องรอยการ เคลียร์หน้าดินไว้แต่ก่อนแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ โดนหญ้าขึ้นมาแซงเรียบร้อยแล้วครับท่านเพราะว่า มีการร้องขอให้เปลี่ยนแบบนะครับก็เลยทำให้จุดนี้ ล่าช้าไปนะครับทุกท่าน เนี่ยครับโครงเหล็กที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นร่องรอยของการที่เขาว่าจะทำแนวทางระดับดินแบบเดิมนะครับทุกท่านแต่ว่าก็ มีการยกเลิกตรงจุดนี้ไปก็เลยทำให้จุดเมื่อกี้นะครับก็ไม่ได้สร้างต่อนะครับทุกท่าน ลักษณะทางกายภาพนะครับของตำบลบ้านใหม่นะครับก็คือจะมีลักษณะ เป็น บ้านจัดสรรค่อนข้างเยอะนะครับตรงบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นหมู่บ้านค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรนะครับสำหรับจุดนี้นะครับแล้วก็จะมีสถานที่ ราชการนะครับอยู่ตรงบริเวณนี้ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะครับรวมถึงอยู่ใกล้ตลาดเซฟวันด้วยนะครับถ้าใครที่มาแถวแถวภูเขาลาดเนี่ยสามารถแวะไปที่ตลาดเซฟวันได้นะครับซึ่งก็เป็นตลาดที่ มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะครับในแถวโคราชนี่นะครับตอนที่ผมเป็นนักศึกษานะครับผมก็ มาแวะเที่ยวที่ตลาดเซฟวันบ่อยมากนะครับเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลนะครับจากตัวมหาลัยของผมเองนะครับก็ขี่รถมาประมาณห้ากิโลเมตรก็ถึงแล้วครับสำหรับตัว ตลาดเซฟวันนะครับมันก็จะมีอาหารอร่อยอะไรต่างๆพวกนี้เยอะมากนะครับ พอมาถึงจุดนี้นะครับก็จะสิ้นสุดของหมู่บ้านของตำบลบ้านใหม่แล้วครับหลังจากนี้ก็จะ เดินทางผ่านที่ทุ่งนานะครับทุกท่านเนี่ยครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเข้าใจว่าสักหน่อยนะครับทางผู้รับเหมาก็คงจะเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้นะครับเพราะว่าหลังจากนี้ชาวนาก็ทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับเหมือนตรงบริเวณจุดนี้นะครับในอนาคตจะมีการ ทำการย้ายแม่น้ำด้วยครับก็คือจะทำการปรับ พื้นที่ของตรงแหล่งน้ำตรงบริเวณนี้ใหม่นะครับทุกท่านแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมก็ไม่ได้ทราบกับผู้รับเหมานะครับเท่าที่สอบถามเขาก็เล่าให้ฟังคร่าวๆประมาณอย่างนี้นะครับทุกท่าน เนี่ยครับเพราะว่าตรงบริเวณนี้มันจะมีคลองน้ำนะครับไหลมาข้างๆทางรถไฟตรงนี้ครับซึ่งทางผู้รับเหมาเองจะต้องทำการเปลี่ยนตำแหน่งของทางน้ำใหม่นะครับทุกท่านก็ประมาณนี้เนาะ สัญญาที่ สามขีดห้า นะครับก็จะมาสิ้นสุดตรงบริเวณต้นไม้ที่เป็นพุ่มๆตรงนี้ครับหลังจากนี้เราก็จะเชื่อมต่อกับ ตรงบริเวณสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับซึ่งจะลดระดับลงมารอที่ตรงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยครับหลังจากนี้ก็เป็นสัญญาที่ สามขีดสี่ แล้วครับโดยสัญญาที่ สามขีดสี่ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ของการใส่รั้วสีขาวแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับตอนนี้ก็กำลังทยอยใส่รั้วสีขาวนะครับแล้วก็ ทำนั่งร้านใต้เสาข้างล่างแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะมีความคืบหน้านะครับของตัวสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับ เท่าที่เช็ค เว็บไซต์ของการรถไฟตอนนี้รู้สึกว่าสัญญาที่ สามขีดสี่ นะครับก็มีความคืบหน้าไปประมาณ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วครับทุกท่านณ เดือนพฤศจิกายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับทุกท่านถือว่ารวดเร็วมากนะครับ เนี่ยครับแล้วหลังจากนี้นะครับเราก็กำลังจะเดินทางเข้าที่ตัวสถานีโคกกวดนะครับซึ่งจะห่างจาก จุดที่เรากำลังขี่ตรงนี้อยู่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรโดยประมาณนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ก็คือช่วงเดินทางเข้าโคกกวดเนี่ยความคืบหน้าของการก่อสร้างตอนนี้ก็คืบหน้าเยอะมากนะครับต่อสแปนจนไปถึง บริเวณถนนโคกกวดขามทะเลสอแล้วครับซึ่งเลยจากสถานีโคกกวดไปแล้วนะครับทุกท่าน ก็ถือว่าเขาทำงานได้ไวอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับบมจ.อิตาเลียนไทยดีเวล็อปเมนต์นะครับก็รับผิดชอบ สัญญาที่ สามขีดสี่ ทั้งหมดด้วยกันสองช่วงนะครับก็จะมีระยะทาง ยาวประมาณเกือบสามสิบสองกิโลเมตรด้วยกันนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นรถสินค้านะครับก็วิ่งสวนกันกับพวกเราพอดีนะครับรถสินค้าก็จะเข้าโคราชนะครับส่วนพวกเราก็ เดินทางเข้ากรุงเทพครับผมวันนี้ โดยการอัปเดตบนรางรถไฟนะครับสำหรับผมวันนี้ของสัญญาที่ สามขีดห้า ก็จะ สิ้นสุดประมาณนี้นะครับหลังจากนี้เราจะพาลงพื้นที่นะครับไปดู ความคืบหน้าของ สามขีดห้า ในรูปแบบของการลงพื้นที่กันนะครับว่าตอนนี้เขาทำอะไรยังไงนะครับอันนี้ก็จะเป็นการต่อสเปนนะครับตัวที่ ยี่สิบหกนะครับทุกท่านเนี่ยครับเห็นไหมครับตอนนี้ก็คือ ทางผู้รับเหมาเองก็กำลังจะทำการวางสเปนนะครับลง ในตัวเสาต่อหม้อนะครับน่าจะทำการร้อยสลิงเสร็จแล้วล่ะครับผมดูท่าทางแล้วครับหลังจากนี้ก็ เหลือแค่วางลงให้มันตรงล็อกนะครับ ส่วนรายละเอียดเชิงลึกนะครับเกี่ยวกับเทคนิคอะไรต่างๆพวกนี้นะครับตอนนี้ผมกำลังไล่ศึกษาอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเพราะว่าไม่ได้เรียนสายนี้มาโดยตรงนะครับแต่ก็จะพยายามทำความเข้าใจนะครับอาจจะมีการอธิบายที่แบบว่าว่าอาจจะถูกบ้างผิดบ้างอะไรอย่างนี้ก็ ยังไงก็ท่านไหนที่มีความรู้แบบเต็มร้อยก็มาให้ความรู้เพิ่มได้นะครับ จะสังเกตว่าเขาจะใช้ segment ประมาณสิบสามตัวโดยประมาณนะครับทุกท่านเห็นไหมครับเท่าที่นับดูเนาะทุกท่านแล้วก็จะทำการต่อเรียงกันแบบนี้นะครับแล้วก็เข้าใจว่าก็น่าจะใช้สลิงแหละครับ ดึงไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นรถด่วนขบวนเจ็ดห้านะครับวิ่งสวนทางเราไปนะครับอันนี้ก็จะเข้าที่สถานีนครราชสีมานะครับเป็นรถอุบลนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้านะครับบริเวณอาคารพาณิชย์หกสิบคูหาเดิมนะครับตอนนี้ก็ เคลียร์หน้าดินแล้วก็ทำงานเสาเข็มอยู่นะครับทุกท่านเห็นไหมครับสภาพพื้นที่ก็จะประมาณนี้นะครับจริงๆเขาเจาะเสาเข็มไปได้หลายตัวแล้วนะครับทุกท่านเนี่ยครับแต่ว่ายังไม่ได้ขุดเตรียมพร้อมที่จะทำ footing นะครับเข้าใจว่าก็น่าจะทำให้มัน ครบทุกตัวให้เสร็จก่อนนะครับทุกท่านแล้วก็รอขุดทำ footing รอบเดียวเลยนะครับเนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้ผู้รับเหมาก็กำลัง ดำเนินการอยู่นะครับก็คืออยู่ในช่วงของงานเสาเข็มอยู่นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับโดยสะพานที่ทุกท่านมองเห็นก็จะเป็นสะพานสีมาธานีนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวพาทุกท่านเข้ามาที่ตัวสถานีรถไฟนครราชสีมาบ้างนะครับตอนนี้ ความคืบหน้าของสถานีรถไฟนครราชสีมาตอนนี้นะครับที่จะก่อสร้างเป็นสถานีรถไฟ ความเร็วสูงนครราชสีมานะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรเพิ่มเติมนะครับทุกท่าน ก็ยังมีสถานะเท่าเดิมอยู่นะครับตอนนี้ ยังไม่ได้มีการรื้อถอนแต่อย่างใดนะครับสำหรับจุดที่จะสร้างตัว สถานีนครราชสีมานะครับเห็นไหมครับตอนนี้ ก็ยังใช้งานอยู่นะครับสำหรับตัวสถานีนครราชสีมานะครับ ก็ในอนาคตนะครับถ้าเริ่มมีการรื้อถอนนะครับก็จะทำการ ย้ายไปใช้ที่ตัวสถานีชุมทางถนนจิระก่อนนะครับแล้วก็พอการก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับถึงจะย้ายกลับมาที่ตัวสถานีนครราชสีมานะครับทุกท่านเนี่ยครับ สภาพก็ยังไม่ได้มีการ กั้นพื้นที่เลยครับทุกท่านก็จะมีสภาพตามนี้เลยครับยังใช้งานกันอยู่นะครับตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีการทำการรื้อถอนแต่อย่างใดนะครับ ส่วนพื้นที่ที่ทำการล้อมแล้วก็ใส่ barrier ไว้ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับอาคารพาณิชย์นะครับหน้าถนนมุขมนตรีนะครับทุกท่าน ตอนนี้นะครับ ทางผู้รับเหมาเองนะครับยังไม่ได้มีการรื้อถอนนะครับร่องรอยการรื้อถอนเดิมอันนี้ก็จะเป็น ของผู้เช่าเองนะครับที่รื้อถอนไว้แต่ดั้งเดิมนะครับทุกท่านแต่ว่า ตอนนี้ก็คือของทางผู้รับเหมาเองนะครับเขามีการกั้นอาณาเขตนะครับแล้วก็ มีการใส่ barrier นะครับสีขาวแดงพวกนี้กั้นไว้นะครับเพื่อไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้าไป ในพื้นที่นะครับเพราะอาจจะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับเนี่ยครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการเข้ามา เคลียร์พื้นที่เพิ่มนะครับสำหรับจุดนี้นะครับในอนาคตจุดนี้ก็จะสร้างเป็นลานจอดรถนะครับเท่าที่ผมสอบถามผู้รับเหมามานะครับทุกท่านก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้นะครับผมเดินทางเข้ามาหลังสวน ภูมิรักษ์นะครับก็อันนี้ก็จะมาถ่ายตรงบริเวณ ความคืบหน้าตรงหลังสวนภูมิรักษ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศที่รถ ของปูน ที พี ไอ นะครับตอนนี้ก็กำลังตีรถเปล่านะครับเพื่อที่จะไปรับปูนนะครับมาส่ง ในเขตของภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสานะครับที่ทำการหล่อไว้เสร็จแล้วนะครับบริเวณหน้าโรงเบียร์ตะวันแดงนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็หล่อไว้เสร็จแล้วนะครับ จำนวนด้วยกันทั้งหมดห้าเสาด้วยกันนะครับ โดยจุดนี้นะครับจะสร้างเป็นเสาคู่นะครับแล้วก็ทำคานไว้ตรงกลางนะครับเหมือนจุดทางลงเขื่อนลำตะคองนะครับถ้าใครเดารูปไม่ออกนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับทุกท่านก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ตอนนี้อีกฝั่งหนึ่งก็กำลังเคลียร์พื้นที่กันอยู่นะครับแต่ว่าเท่าที่ก่อสร้างก็มีหล่อไว้ได้ห้าเสานะครับ เนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นตรงจุดบริเวณที่เขาก่อสร้างนะครับหน้าโรงเบียร์ตะวันแดงนะครับผมเนี่ยครับ ก็ข้างหน้าที่เรามองเห็นก็จะเป็นสะพานสีมาธานีนะครับทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นโรงเบียร์ตะวันแดงเก่านะครับตอนนี้ก็เหลือแต่ตำนานนะครับทุกท่าน โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมคลิปของผมมาโดยตลอดนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้นะครับทางแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ